ช่วงสายของฤดูฝนที่ชายป่า เสียงดังจากการกระพือปีกของแมลงนักล่าตัวหนึ่งดังขึ้น มันกำลังบินเอาเศษเนื้อของเหยื่อกลับรัง เพื่อเป็นอาหารให้กับตัวอ่อนที่หิวอยู่ตลอดเวลา คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปพบกับ แมลงที่ฆ่าคนญี่ปุ่น ปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ราย แตนยักษ์เอเชีย หรือ Asian Giant Hornet ซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Vespa mandarinia นั่นก็คือต่อหัวเสือของบ้านเรานั่นเอง ชาวญี่ปุ่นรู้จักต่อหัวเสือดี และเรียกพวกมันว่า โอสุซึเมะบาชิ ที่แปลว่า แตนกระสุนยักษ์ พวกเขาให้ความเคารพและหวาดกลัวพวกมันในเวลาเดียวกัน นักล่าผู้ได้ชื่อว่าดุร้ายที่สุดในโลกของแมลงกำลังโบยบินออกหากินจากรังใต้โพรงไม้ใหญ่ ด้วยขนาดลำตัวยาวกว่า ห้า เซนติเมตร ปีกที่กว้างเกือบเท่าฝ่ามือเด็ก และหัวสีส้มสด ราวกับผลมะตูมอ่อน ช่างสะดุดตาอย่างไม่อาจละสายตาได้ เสียงปีกกระพือของมันไม่ใช่แค่เสียงแมลงธรรมดา หากแต่เป็นสัญญาณแห่งอำนาจของผู้ล่าที่เปี่ยมไปด้วยพิษสง ต่อหัวเสือสืบสายพันธุ์มาจากบรรพบุรุษแตนยักษ์รวมของสกุลเวสป้า ที่เกิดขึ้นราว สามสิบ ล้านปีก่อนในเอเชียตอนเหนือ พวกมันค่อยๆพัฒนากรามให้ใหญ่ขึ้น เหล็กในยาวขึ้น และมีพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้ในระบบนิเวศที่เต็มไปด้วยผู้ล่า ต่อหัวเสือพบได้ที่ญี่ปุ่น เกาหลี และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งไทยเราด้วย ความเป็นแมลงนักล่าขนาดใหญ่ทำให้ต่อหัวเสืออยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในโลกของแมลง พวกมันไม่เพียงฆ่าเพื่อกิน แต่ฆ่าเพื่อเลี้ยงลูก นั่นก็คือการแปลงพลังชีวิตของสิ่งหนึ่ง เป็นพลังให้ชีวิตอีกสิ่งหนึ่งได้ดำรงอยู่ต่อไป ธรรมชาติสร้างต่อหัวเสือขึ้นมาให้เป็นนักรบโดยแท้ กรามคู่หน้าแข็งแรงดุจคีมเหล็ก ใช้กัดฉีกเนื้อเหยื่อได้ในพริบตา เหล็กในยาวกว่า หก มิลลิเมตร พิษของพวกมันคือส่วนผสมระหว่างความเจ็บปวดและความตาย สารมาสโตปารันทำลายผนังเซลล์และกระตุ้นการหลั่งฮิสตามีน จนเกิดการบวมอักเสบ ฟอสโฟไลเปส เอ ทู ทำลายเม็ดเลือดแดง และอะซิไทโคลีน คือเข็มแห่งไฟที่จุดแผลให้ปวดร้าวยิ่งขึ้น ผู้โชคร้ายที่ถูกต่อหัวเสือรุมต่อยหลายสิบตัว อาจเสียชีวิตจากภาวะช็อก หรือไตวายเฉียบพลันได้ ในแต่ละปีมีผู้คนในญี่ปุ่นเสียชีวิตจากแตนยักษ์ชนิดนี้เฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ราย ซึ่งมากกว่าจำนวนคนตายจากหมีและงูพิษรวมกันซะอีก รังของต่อหัวเสือมักอยู่ลึกเข้าไปในโพรงดินใต้รากไม้ใหญ่ หรือในซอกโพรงของไม้ผุ รังหนึ่งอาจมีสมาชิกกว่า หนึ่งพัน ตัว นำโดยราชินีเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งมีชีวิตยืนยาวกว่าต่อหัวเสือทั้งปวง ในหน้าแล้งเมื่ออุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ราชินีต่อหัวเสือที่จำศีลในโพรงดินตลอดฤดูหนาวจะตื่นขึ้น และเริ่มสร้างอาณาจักรใหม่แต่เพียงลำพัง เธอกัดไม้ ขุดดิน สร้างเซลล์รังรูปหกเหลี่ยม วางไข่รุ่นแรก แล้วเฝ้าเลี้ยงลูกด้วยน้ำหวานและเนื้อแมลงบดละเอียดด้วยเขี้ยวอันใหญ่โตของเธอ เมื่อลูกสาวรุ่นแรกเติบโตเป็นต่อหัวเสือแรงงาน พวกเธอจะรับช่วงต่อในการหาอาหาร สร้างรัง ขยายและปกป้องราชินี ส่วนราชินีจะคงวางไข่ต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ราวกับเครื่องจักรกลแห่งชีวิตที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย ก่อนฤดูหนาวมาถึง ราชินีต่อหัวเสือจะสร้างต่อหัวเสือเพศผู้และราชินีใหม่รุ่นสุดท้าย หลังจากนั้นไม่นาน รังทั้งรังจะค่อยๆสิ้นชีวิตลง เหลือแต่ราชินีรุ่นใหม่ที่ผสมพันธุ์แล้ว ซ่อนตัวจำศีลในโพรงดิน เพื่อรอเริ่มวัฏจักรในปีถัดไป ในโลกของแมลงไม่มีสงครามใดดุเดือดเท่าศึกระหว่างต่อหัวเสือกับผึ้งอีกแล้ว เมื่อต่อหัวเสือพบรังผึ้ง มันจะส่งหน่วยลาดตระเวนไปสำรวจ จากนั้นก็จะปล่อยกลิ่นฟีโรโมนไว้ที่รังผึ้ง เป็นสัญญาณเรียกพวกพ้องให้มาล่าตามเป้าหมาย เมื่อกองทัพต่อหัวเสือราว ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวมาถึง พวกมันจะฆ่าผึ้งเป็นพันตัวภายใน สามสิบ นาที ศพผึ้งจะกองทับกันเป็นชั้นๆ ราวกับทุ่งสังหารที่ไม่มีเสียงร้อง ต่อหัวเสือไม่กินผึ้งโดยตรง แต่มันจะกัดหัว ตัดอก และขนตัวอ่อนกลับรังไปให้ลูกของมันกินเป็นอาหาร ทว่าในธรรมชาติก็มีสมดุลจากการสู้กลับของวิวัฒนาการ ผึ้งพันธุ์ญี่ปุ่น หรือ Apis cerana japonica ที่อาศัยร่วมถิ่นกับต่อหัวเสือมานานล้านปี ได้วิวัฒน์กลยุทธ์โดยพวกมันหลายร้อยตัวจะรุมเข้าหาแตนลาดตระเวน พร้อมกันนั้นทุกตัวจะสั่นปีกสร้างความร้อนจนสูงกว่า สี่สิบหก องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนพอที่จะฆ่าต่อหัวเสือให้ตายได้ แต่ไม่เกินขีดความอดทนของตัวผึ้งเอง มันคือกองไฟแห่งผึ้งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเพื่อตอบโต้เพลิงพิษของต่อหัวเสือ ปี สองพันสิบเก้า โลกตะวันตกต้องตกตะลึงเมื่อต่อหัวเสือถูกพบในรัฐวอชิงตันของสหรัฐอเมริกา และบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา พวกมันถูกสื่อมวลชนขนานนามว่า Murder Hornet หรือแตนฆาตกร เพราะต่อหัวเสือเพียงไม่กี่ตัวก็สามารถฆ่าผึ้งเลี้ยงได้ทั้งรังในเวลาไม่นาน นักวิทยาศาสตร์เร่งค้นหาสาเหตุการระบาด และคาดว่ามันอาจหลุดมากับลังสินค้าไม้หรือพันธุ์พืชจากเอเชียตะวันออก และหากมันตั้งรังได้สำเร็จ ระบบผสมเกสรในท้องถิ่นอาจได้รับผลกระทบหนัก เพราะผึ้งพันธุ์ยุโรปไม่มีภูมิคุ้มกันหรือกลยุทธ์เพื่อใช้ต่อสู้กับต่อหัวเสือแม้แต่น้อย ภาพนักชีววิทยาในชุดป้องกันเต็มยศกำลังแอบย่องเข้าไปทำลายรังต่อหัวเสือในป่า ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก เป็นภาพสะท้อนของสงครามระหว่างมนุษย์กับนักล่าจากตะวันออกที่ข้ามทะเลมาโดยไม่ตั้งใจ แม้ชื่อของมันจะถูกจารึกไว้ในข่าวจากฐานะสัตว์อันตราย แต่สำหรับผู้ที่ได้เห็นมันใกล้ๆ จะรู้ว่ามันก็มีความงดงามในแบบของมันเอง หัวสีส้มสดส่องแสงราวกับทองแดงขัดใหม่ ปีกใสสะท้อนแดดยามเช้า และลายปล้องสีดำทองที่ราวกับศิลปะแห่งพิษ ในความเห็นของชาวญี่ปุ่น คิดว่าคนอเมริกันยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความดุร้ายและพิษของต่อหัวเสือ ในบางพื้นที่ของญี่ปุ่น มีการจัดเทศกาลพื้นบ้านเกี่ยวกับต่อหัวเสือ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมักจากต่อหัวเสือ ชื่อว่าซูซึเมบาชิซาเกะ หรือเหล้าดองต่อหัวเสือ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เชื่อว่าช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีพลังบำรุง มีการนำต่อหัวเสือมาผสมในอาหารท้องถิ่น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความอดทน ในหลายหมู่บ้านของภาคเหนือและภาคอีสานของไทย การล่ารังต่อหัวเสือเป็นทั้งวิถีชีวิตและภูมิปัญญา ฤดูฝนคือช่วงที่ต่อหัวเสือเลี้ยงลูกอ่อนมากที่สุด ชาวบ้านจะสังเกตการบินของต่อหัวเสือที่หิ้วเศษแมลงกลับรัง และใช้สายตาอันชำนาญตามไปจนพบรังโพรง พวกเขาจะใช้ควันรมให้ต่อหัวเสือสงบ ก่อนขุดเอารังออกมาทั้งแผ่น ตัวอ่อนต่อหัวเสือสีขาวนวลขนาดเท่านิ้วก้อย จะถูกนำไปล้างน้ำแล้วปรุงเป็นอาหารพื้นบ้าน บ้างแกงใส่ใบย่านาง บ้างเอาไปคั่วเกลือหรือทอดกรอบ เสียงตัวอ่อนทอดในกระทะร้อน พร้อมกลิ่นมันหอมลอยคลุ้ง ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นของบำรุงกำลัง และรสชาติของมันกลมกล่อมไม่แพ้ไข่มดแดง แต่การล่ารังต่อหัวเสือนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะต่อหัวเสือพร้อมจะปกป้องรังด้วยชีวิต บางครั้งถูกต่อยเพียงไม่กี่ครั้งก็ถึงแก่ความตาย ข่าวชาวบ้านเสียชีวิตจากต่อหัวเสือจึงปรากฏให้เห็นแทบทุกปี แม้ในสายตาของมนุษย์ ต่อหัวเสืออาจเป็นเพียงแมลงที่อันตรายและน่ากลัว แต่ในสายตาของธรรมชาติ พวกมันคือแรงผลักดันสำคัญของสมดุล ช่วยควบคุมประชากรแมลงอื่นๆ และทำหน้าที่เป็นผู้เก็บกวาดในห่วงโซ่ชีวิต ต่อหัวเสือคือเงาในป่า บางครั้งก็งดงามดุจผู้พิทักษ์ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ